สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับบอสชาตรีนะครับบอสใหญ่แห่ง ONE Championship นะครับซึ่งก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าใครนะครับที่จะมาชกในรายการ ONE ลุมพินีนะครับก็อยากให้ชกสนุกนะครับไม่ต้องมาเต้นนะครับซึ่งบอสก็บอกนะครับว่าเวทีนี้นะครับไม่มีการเต้นนะครับถ้าอยากจะเต้นนะครับให้กลับไปชกมวยไทย5ยกนะครับหรือเวทีที่เขามีการเล่นการพนันนะครับอย่าเอาการพนันนะครับมาแปดเปื้อนกับรายการ ONE ลุมพินีนะครับเพราะรายการนี้นะครับเป็นรายการ entertain นะครับชกสนุกนะครับแล้วก็มีโบนัสแจกให้ด้วยนะครับก็บอสนะครับก็บอกนะครับถ้าคุณชกแบบนั้นครั้งต่อไปคุณจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นชกรายการ ONE ลุมพินีถ้าคุณชอบเต้นคุณควรกลับไปชกมวยไทย5ยกถ้าคุณมีโอกาสขึ้นชกในรายการ ONE ลุมพินี แล้ว คุณทำแบบนั้นแสดงว่าคุณไม่จริงใจนะครับก็ อาจจะนะครับอาจจะไม่ได้มาชกในรายการ ONE ลุมพินีอีกก็ได้นะครับถ้ามาแล้วก็มีแต่ถอยมีแต่เต้นนะครับอาวุธไม่ออกนะครับรอแล้วก็มาโยกซ้ายโยกขวาแบบนี้นี่คือรายการมวยไทย3ยกนะครับก็เน้นให้ชกสนุกนะครับเน้นโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเต้นรอราคานะครับแล้วก็พี่เลี้ยงโบกไปโบกมาอย่างนี้นะครับทางด้าน ONE ลุมพินีนะครับบอสชาตรีนะครับก็ไม่ปลื้มนะครับซึ่ง ถ้าติดทรงถอยติดทรงเต้นนี่ก็กลับไปชกมวยไทย5ยกดีกว่านะครับซึ่งรายการ ONE ลุมพินีนะครับก็บอกแล้วนะครับว่าเน้นการออกอาวุธนะครับและก็มีเงินโบนัสนะครับล่อตาล่อใจอยู่นะครับฉะนั้นนะครับใครที่มาชกรายการนี้ก็ต้องเต็มที่นะครับแม้ถ้าจะเต้นจะโยกนี่กลับไปชกมวยไทย5ยกดีกว่านะครับก็นี่คือความเห็นของบอสชาตรีนะครับ ก็สำหรับใครที่มีโอกาสมาชกในรายการ ONE ลุมพินีนี่ก็ตั้งใจนะครับถ้าชกสนุกชกถูกใจนะครับก็มีโอกาสที่จะไปชกในรายการใหญ่นะครับรายการ ONE Championship ก็ได้นะครับอย่างเจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับก็มีโอกาสที่จะไปรายการใหญ่อยู่แล้วนะครับก็หลังจากที่ ONE ลุมพินีนะครับก็ชกมา12อีเวนต์แรกนะครับก็โบนัสก็แตกไปแล้วกว่า23ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่เรียกว่าแจกเงินนะครับแหมแจกสำหรับนักสู้นะครับสำหรับนักชกที่มุ่งมั่นตั้งใจนะครับและหัวใจเกินร้อยนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะนะครับก็มีโอกาสที่จะคว้าโบนัสได้เช่นกันนะครับแม้แต่แลมโบ้นะครับแพ้น็อกก็จริงนะครับแต่ก็คว้าโบนัสได้นะครับเพราะสู้ได้สนุกสมศักดิ์ศรีนะครับแต่เรียกได้ว่าแพ้น็อกเฉยๆนะครับแต่สู้ได้สนุกสู้ได้เร้าใจนะครับบอสชาตรีก็แจกให้เลยนะครับทั้งคนแพ้ทั้งคนชนะนะครับฉะนั้นนะครับใครที่จะมาชกรายการ ONE ลุมพินีนะครับก็ต้องขยันตั้งใจนะครับไม่เต้นนะครับไม่เต้นไม่ถอยจนเกินไปนะครับถ้าถอยก็ออกอาวุธ บ้างนะครับไม่ใช่ถอยเปลงเปลงหนีอย่างเดียวนะครับกอดอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆนะครับใครที่จะมีโอกาสนะครับที่ได้มาชกในรายการนี้นะครับก็ตั้งใจนะครับ หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วนะครับท่านจะไม่พลาดนะครับข่าวใหม่ๆเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับ ฝากไปด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ @tag24 นะครับ @tag24 นะครับครบจบทีเดียวครับ